นี่เป็นทอดมันนะครับทอดมันกุ้งเป็นโดนัท นะเป็นโดนัทใช่ไหมเอออุ้ยน่ากินนะเนี่ย ขายเป็นกล่องนะฮะ กล่องละกี่บาทครับเนี่ย กล่องละร้อยนะครับถ้าเป็นถ้วยเป็นถ้วยเป็นถ้วย เป็นถ้วยละห้าสิบบาทนะครับนี่ มาอยู่ที่งานโคราชครับปีใหม่โคราชเดี๋ยวพรุ่งวันพรุ่งนี้หมดละใครมาต้องรีบมาลองรีบดูแล้วกัน นะครับ โอ้โหน่ากินทีเดียวเชียว ร้อนๆเลยฮะ นี่อยู่ทอดมันกุ้งนะเนื้อกุ้งล้วนๆว่างั้นแล้วแกก็ปั้นไว้ข้างหลังเต็มเลยนะ โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ หิวเลยฮะ เมื่อกี้กินอะไรนะ ผัดหมี่ป้าอ้อม แล้วถ้าเป็นถ้วยถ้วยละห้าสิบบาทอันนี้เป็นกล่องก็กล่องละร้อยนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกจะลงใหม่จะลงใหม่ ขายดีฮะคนมากินเรื่อยๆเลย เหลือเวลาพรุ่งนี้หนึ่งวันครับงานที่โคราชนี้ อันนี้ก็ ทอดไปเรื่อยเลย ตอนนี้ก็ทอด เกี๊ยว แสงมันเอาหน่อยนะ นี่เดี๋ยวแกก็จะเตรียมทอดใหม่แล้ว ลูกค้าก็มาเรื่อยครับเนี่ย ก็เป็นกล่องกล่องละหนึ่งร้อยถ้าเป็นถ้วยถ้วยละห้าสิบบาทพร้อมน้ำจิ้มนะครับมีขายพร้อมน้ำจิ้ม แกจะลงใหม่ไหมเรารอลุ้นดูก่อน กำลังลงใหม่อ่ะดูเท่าไหร่ละ อ่าสดๆเตรียมแล้วอันนี้คือแกปั้นสดๆเนาะแล้วก็เตรียมออกมาทอด อ่าไปครับเดี๋ยวลองไปชม จุดอื่นๆนะครับ โอ้โหน่ากินมากเลย อ่าเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ ขอบคุณครับเอาเอาไปครับไปครับ